ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้เล่าถึงการติดเชื้อโควิดหลังจากที่คนที่ได้รับวัคซีน ครบแล้ว 2 เข็ม แม้กระทั่งเป็นวัคซีนที่ถือว่าเป็น วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง ก็คือวัคซีนไฟเซอร์ก็ตามนะครับ ก็มีคนหลายคนถามเข้ามานะครับว่า ก็ในเมื่อฉีดวัคซีนที่ดีแล้วเนี่ยยังติดโควิดเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะไปฉีดวัคซีนทำไม คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับถือว่าการเกิดภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อโควิดเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งจากการติดเชื้อเองโดยธรรมชาติ หรือว่าจากการฉีดวัคซีนก็ตามนะครับ แต่ว่าการเกิดภูมิคุ้มกันโดยการติดเชื้อจากธรรมชาติเนี่ย อาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่าระดับภูมิคุ้มกันเนี่ย อาจจะไม่สูงมากพอที่จะไปป้องกันการติดเชื้อซ้ำนะฮะ อีกทั้งการติดเชื้อโดยที่ คนคนนั้นไม่ได้มีการฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ย ก็เกิดมีความเสี่ยงที่คนไข้จะเสียชีวิตจากการติดเชื้อ นะครับ มันจากคำถามในตอนต้นรายการนะครับก็ตอบว่า ยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนถึงแม้ว่าการฉีดวัคซีนครบ2เข็มเป็นวัคซีนที่ดีแล้ว ยังมีโอกาสที่จะติดเชื้อก็ตาม การฉีดวัคซีน ก็ยังมีความจำเป็นอยู่ มี3เหตุผลครับเหตุผลแรกเลยนะครับและเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมต้องฉีดวัคซีน ก็เพราะว่า วัคซีนในปัจจุบันนี้นะครับวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรอง ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพปานกลาง จนถึงสูง ไม่เป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มไม่เป็นกลุ่มไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาทั้งหลายเนี่ย ล้วนแล้วแต่ให้ข้อมูลตรงกันก็คือว่า วัคซีนเหล่านี้ช่วยในการลด การเจ็บป่วยที่รุนแรงจนเข้าโรงพยาบาล และ ลดการเสียชีวิตได้ มากกว่า 90% อันนี้เป็นเหตุผลหลัก ที่ค่อนข้างที่จะสตรองมากว่าทำไมถึงต้องฉีดวัคซีน อาจจะ มีข้อมูลข่าวคราวเข้ามาแทรกบ้างนะครับว่าวัคซีนฉีดแล้วมีผลข้างเคียงอย่างนั้นวัคซีนฉีดแล้วก็ยังติดเชื้ออยู่ แต่นั่นคือผลเป็นแค่เหตุผลประกอบ แต่ประโยชน์หลักๆสุดๆเลยก็คือป้องกันการเสียชีวิตและป้องกันการติดเชื้อที่รุนแรง แม้กระทั่งมีการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการศึกษานะครับว่าในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาเนี่ย ก็เพราะว่าวัคซีนส่วนใหญ่โดยเฉพาะวัคซีนในกลุ่มของ mRNA เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ตามนะครับ วัคซีนเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตแล้วก็ลดการติดเชื้อที่รุนแรง ยังได้ดีอยู่มากกว่า 90% ประโยชน์ข้อแรกเนี่ยถือเป็นประโยชน์ที่เป็นเหตุผลว่าทุกคนจะต้องฉีดวัคซีน ประโยชน์ที่2ว่าทำไมเราต้องฉีดวัคซีนก็คือว่าเราอยากให้ชุมชน หรือประเทศที่เราอยู่เนี่ย เกิดภูมิคุ้มกันหมู่โดยเร็ว คำว่าภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย เกิดภูมิคุ้มกันที่ดี ในการที่จะ ป้องกันเชื้อ แล้วเมื่อคนส่วนใหญ่มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ปกป้อง ป้องกันคนกลุ่มน้อยที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน หรือ คนกลุ่มน้อย ที่มีภาวะภูมิต้านทานไม่แข็งแรงเช่นผู้สูงอายุให้ปลอดภัยจากโควิด นะครับ ซึ่งการที่เกิดภูมิคุ้มกันในระดับภูมิคุ้มกันหมู่ได้เนี่ยหมายความว่า วัคซีนตัวนั้นเนี่ยจะต้องสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีได้ คำว่าภูมิคุ้มกันที่ดีหมายความว่าหลังจากที่คนหนึ่งคนเนี่ยได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ย เขาจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีคือไม่สามารถที่จะเกิดโรคหรือติดเชื้อได้อีกแล้ว ในช่วงที่ก่อนมีการระบาดของเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าประมาณสักครึ่งปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์อื่นก็คือสายพันธุ์อัลฟาหรือเบต้าก็ตามเนี่ย พบว่าวัคซีนในกลุ่มของ mRNA เนี่ย สามารถที่จะ ลดจำนวนเชื้อในจมูกหรือในลำคอของผู้ที่เกิดการติดเชื้อมา ได้อย่างมาก ลองนึกภาพนะครับว่า เวลาเชื้อโควิดเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยก็จะมา เกาะอยู่ตามจมูกในลำคอเราแล้วค่อยๆแพร่พันธุ์ขยายจำนวนขึ้นมานะฮะ ยิ่งใครที่มีจำนวนเชื้อในจมูกมากเวลาที่เราไอจามเนี่ย เชื้อก็จะ ออกไปจากร่างกายคนที่เป็นโรคแล้วก็ไปสู่กับคนอื่นนะฮะ อันนั้นคือเป็นช่วงซึ่งยังไม่มีสายพันธุ์เดลต้าเข้ามา และพบว่า วัคซีนในกลุ่ม mRNA เนี่ยสามารถที่จะ ลดจำนวน เชื้อในโพรงจมูกได้ดี ซึ่งก็เท่ากับเป็นข่าวดีว่า วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยสามารถที่จะ ลดการแพร่กระจาย ของเชื้อได้ในกลุ่มคนซึ่งได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะฮะมันวัคซีนไฟเซอร์น่าจะเป็นความหวังอันหนึ่งที่ทำให้ เราเนี่ยกลับไปใช้วิถีชีวิต แบบปกติที่เคยทำมานะฮะ แต่พอไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีรายงานจากหลายๆที่ รายงานถึง เชื้อสายพันธุ์เดลต้า อย่างเช่นที่จีน ก็รายงานว่า เชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสามารถที่จะมาเจริญเติบโต ได้รวดเร็วมากกว่าสายพันธุ์อื่นถึง1,000 เท่า และสามารถที่จะ ก่อให้เกิดการติดเชื้อแพร่กระจายไปให้คนอื่นเนี่ย มากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ย 2-3 เท่า หมายความว่าแต่เดิมเนี่ย สมมุติว่าคนหนึ่งคนติดเชื้อโควิดแล้วแพร่ได้1คน แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย ถ้ามีการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าก็จะสามารถแพร่ไปให้คนอื่นได้ มากกว่า2คน นะครับเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าเพราะจำนวนเชื้อในจมูกเนี่ย มันมีการแบ่งตัวและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่มีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเข้ามา ก็มีการศึกษาถึงเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนเชื้อ ในจมูกของคนที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบแล้ว แล้วก็มีการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้า เทียบกับคนที่ไม่ได้รับวัคซีนและมีการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้า ผลออกมาเป็นที่น่าผิดหวังนะครับเพราะว่าจำนวนเชื้อในกลุ่มคนที่ได้รับวัคซีนที่ขึ้นชื่อว่าวัคซีนที่ดีแล้วเนี่ย ก็มีจำนวนเชื้อไม่ได้น้อยไปกว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้รับวัคซีน มันถ้ายิ่งจำนวนเชื้อที่มาก โอกาสที่คนคนนั้นเนี่ยจะแพร่เชื้อให้คนข้างเคียงเนี่ย ก็จะสูงตามไปด้วย ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกผิดหวังนะครับเพราะว่า เมื่อวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมาเจอกับสายพันธุ์เดลต้าแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าวัคซีนนี้ไม่สามารถที่จะ หยุดการแพร่กระจายของ เชื้อของสายพันธุ์เดลต้าได้ นะครับ จึงเป็นเหตุผลที่เกิดปรากฏการณ์ของการแพร่ระบาดครั้งใหม่ ไม่เป็นในอิสราเอล ในสหรัฐอเมริกาหรือในอังกฤษก็ตามในช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากที่สายพันธุ์เดลต้าเข้ามาในประเทศเหล่านี้นะฮะ ก่อให้เกิดการระบาด สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเริ่มมีมาตรการในการป้องกันโควิดกลับขึ้นมาเข้มข้นขึ้นไม่เป็นเรื่องของการใส่หน้ากากเวลาที่อยู่ในอาคารนะครับ มันการที่วัคซีนยังไม่สามารถที่จะควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้เนี่ย ทำให้โอกาสที่เราจะเกิด สังคมที่มีภูมิคุ้มกันหมู่ นั่นหมายถึงว่าสังคมที่เราสามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิต อย่างปกติที่เราเคยเป็นมาเนี่ย ก็ยิ่งห่างไกลออกมากขึ้น นะครับ และที่น่ากังวลมากกว่านั้นก็คือว่า คนที่ได้รับวัคซีนแล้วเมื่อมีการติดเชื้อส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอาการ ตรงนี้แหละครับคือปัญหา เมื่อเขาไม่มีอาการแต่เขามีเชื้ออยู่ ทำให้การระมัดระวังในการที่จะแพร่กระจายเชื้อไปยังคนอื่นเนี่ย มันก็ ละหลวม นะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดการแพร่กระจายเชื้อ ครั้งใหญ่ก็จะเกิดตามมา ถือว่าการฉีดวัคซีนจนครบ2เข็มเนี่ย จะไม่ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ของผู้ที่ได้รับวัคซีนก็ตามนะครับ แต่ว่าประโยชน์ของวัคซีนก็ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดจำนวนผู้ป่วย ที่ติดเชื้อแล้วก็มีอาการ ลดจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจนถึงขั้นนอนโรงพยาบาล และก็ลดการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด ครับในครั้งหน้าผมก็จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิด วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ